สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ YokoApasra จาก Nine Star ค่ะ
เกร ซพิม GracePimlapat ค่ะจาก Nine Star Studio ค่ะ
อ่ะทั้งสองคนมาจากเรื่องอะไรนะ
อ๋อ ตอนนี้เดี๋ยวผลงานของเรานะคะกำลังจะ on air ภายในต้นปีค่ะ ก็คือ Dangerous Love รัก The
รักอันตราย
รักอันตราย Dangerous Love The Series รักอันตรายค่ะ
ไหนลองเล่าเรื่องย่อให้ฟังหน่อยแบบมันเป็นยังไงแบบอันตรายยังไง
คือมันก็จะมีplot twist ไป twist มาเยอะแยะค่ะ มีความลับที่ซ่อนอยู่ในเรื่องเยอะมาก แล้วก็
เบื้องหลังของตัวละครทั้งสองคน
ใช่ เป็นเบื้องหลังของตัวละครทั้งสองคนที่แบบข้างหน้ากับข้างหลังอาจจะแบบคนละอย่างกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้องโยนะคะรับบทเป็นดาราค่ะ
ใช่
แล้วก็พี่เกรซค่ะ
พี่เกรซเป็น host ค่ะ
เป็นดาราคือเป็นดาราเป็นนักแสดง
ใช่ รับบทเป็นดาราอีกทีนึง
เป็นนักแสดงที่รับบทเป็นนักแสดงอีกทีหนึ่งค่ะ
อ่า แล้วมันจะเป็นยังไงแบบความของเรื่องนี้
เดาว่ามีสิทธิ์เป็น romantic comedy ดราม่า
ดราม่า
มันไม่น่าจะอยู่ด้วยกันได้ไหมอะ comedy กับดราม่า
เดี๋ยวเรา
เราจะทำให้ดู
จะทำให้ดู
แต่ตอนนี้คือเราทั้งคู่ก็ปล่อยคอนเทนต์ออกมาแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยในโซเชียลมีเดีย
คือจริงๆ
เห็นอยู่นะในแอปดำก็คือเราแบบแฟนๆตัดมา
อ๋อ
<laughs> จริงๆตอนแรกก็ไม่รู้ตัวว่ามันเยอะค่ะแต่ว่าคือด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันแทบจะตลอดเวลาค่ะช่วงหลังๆคือตั้งแต่ทำแบบ
ใช่ ตั้งแต่เวิร์กช็อปด้วยกัน
ใช่ตั้งแต่แบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เมื่อก่อนก็อยู่ด้วยกันบ่อยเพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอได้ทำงานอ่ะยิ่งเจอกันทุกวันก็เลย รูปที่ออกมาคอนเทนต์ที่ออกมามันก็อาจจะติดกันบ้าง
ใช่ใช่
แต่อันนี้ก็คือเรา เล่นด้วยกันเป็นเรื่องแรก
ถูกต้องค่ะใช่
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างแบบมารับบท กัน
ก็สำหรับเกรซก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าจะเป็นเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเกรซด้วยค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็ แต่ว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ
แล้วโยมีให้คำปรึกษาเขาไหมว่าแบบเออมันต้องยังไงมันต้องแบบ
มี
คือ
จริงๆโยจริงๆโยแบบให้คำปรึกษาเยอะมากค่ะตั้งแต่ตอนแรกๆเลยที่เข้ามาคือเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์มาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเคย on set อย่างเงี้ยหรือว่าเคยเวิร์กช็อปมาก่อนเขาก็จะไกด์เราได้ว่า ควรจะโฟกัสตรงไหน detail ตรงไหนที่บางทีเรายังมองไม่เห็นภาพนั้นเนี่ยโยก็จะช่วยเก็บ detail ให้อย่างเงี้ยค่ะ
แต่มีแบบ trailer ปล่อยออกมาแล้วแล้วแบบแฟนๆรอดูแบบเยอะมากสำหรับเรื่องนี้ เป็นไง
ก็รู้สึกดีใจค่ะจริงๆจริงๆแล้วเหมือนแบบว่า เรา อยู่ดีก็ปล่อย trailer แบบไวมากๆซึ่งตัวเราเองก็รู้สึกว่าเออแบบเรายังรู้สึกไวเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนๆมาเห็นก็อาจจะรู้สึกตื่นเต้นกันค่ะ
ไว้
ไม่แล้วตอนที่เราถ่ายเราตื่นเต้นไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกของเรา หมายถึงว่าที่คู่กัน
ของโยมไม่ตื่นเต้นเพราะว่าชอบบรรยากาศกองแบบว่ารู้สึกเป็นเด็กที่เวลาอยู่ในกองแล้วก็จะไม่เกรงไปอัตโนมัติเลยค่ะ
ค่ะของเกรซมีช่วงแรกๆของแบบพวกซีนแรกๆอย่างเงี้ยค่ะที่มีตื่นเต้นบ้างอย่างเงี้ยแต่เราก็เคยได้ยินน้องพูดว่าอยู่ในกองมาสนุกก็เลย enjoy กับทุกตำแหน่งเลยเขาอยากเขาทำอะไรเขาไป block shot ตรงไหนหนูก็ไปด้วยหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกสนุกค่ะ
แล้วอันนี้คือเปิดกล้องถ่าย
ตอนนี้อยู่ในช่วง pre-production ค่ะ
ตอนนี้อยู่ช่วง pre-production ค่ะ
แล้วแบบบรรยากาศเวิร์กช็อปมันเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
โอ้ครบรถเลย
ใช่มีทั้งช่วงที่แบบว่าตึงเครียดแล้วก็มีช่วงที่
ตึงเครียด
แบบว่า อยู่ดีก็หวานสักพักหนึ่งเขินเดี๋ยวสักพักหนึ่งร้องไห้ค่ะ
ร้องไห้ก็มี
ก็คือต้องเวิร์กช็อปกันทั้งทุกบทเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
อ่ะแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
comedy อ่ะ comedy มันจะเป็นยังไง
ใช่ อุบไว้ก่อน
คือจริงๆหนูอะไม่ได้ตั้งใจจะตลกหรือว่า comedy แต่ว่าทุกคนชอบตลกจังหวะชีวิตหนูแบบว่า
อ่าใช่ ใช่แต่จริงๆต้อง
จังหวะหนูพูดอะไรอย่างเงี้ย
คือตลกธรรมชาติอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่คือถ้าสังเกตโยเขาจะเป็นคนที่ in general life เขาอะค่ะเขาเป็นคนมี beat ของ comedy อยู่แล้วอย่างเงี้ยเออก็ พ่วงกับอาจจะเห็นแววในจุดนี้ ก็เลยเป็นเรื่องที่ปน comedy ด้วยใช่ไหม
อ่ะให้พูดถึงกันและกันหน่อยตั้งแต่แบบเจอกันจนแบบมันได้มารับบทด้วยกัน
ก็จริงๆเกตพี่ดีใจมากที่ได้มาเล่นกับโย แบบดีใจมากจริงๆแล้วก็ดีใจที่เราผ่านช่วงเวลาที่ผ่านมาได้แล้วก็ อยากให้โยมั่นใจว่าช่วงเวลาต่อๆไปพี่ก็จะอยู่กับโยเหมือนอย่างเงี้ยแหละเหมือนเมื่อก่อนอืมแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างที่เคยบอกโยตลอดว่า at the end of the day เราก็จะคู่กันแบบนี้แหละ
ค่ะก็ ของโยจริงๆโยไม่รู้จะบอกอะไรอ่ะเหมือนแบบ เหมือนพอมันสนิทกันมากอ่ะมันก็จะเขินๆบ้างเวลาอยู่ดีก็ให้บอกอะไรอย่างเงี้ยคือ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนูไม่เคยสนิทกับ แบบว่า <laughs> เพื่อนร่วมงานขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าอันเนี้ยมันเจอกันจนแบบเห็นหน้าแล้วขำได้เลยอ่ะ
กับพี่เหรอ
<laughs> แล้วก็เลยไม่ได้มีอะไรอยากบอกเยอะแต่ก็แค่อยากบอกว่า หนูว่าทุกอย่างมันพิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหนูก็ จะไม่ได้ทิ้งไปไหนค่ะ เขินอะ
ไม่อ่ะแล้วปกติอ่ะเวลาแบบอยู่นอกกองถ่ายอะไรเงี้ยเห็นบอกว่าสนิทกันเนาะเราแบบมีกิจกรรมอะไรที่ชอบทำร่วมกัน
ไปเที่ยว
โอ้โห ไปเที่ยวค่ะกินข้าว
ไปแบบไปต่างจังหวัดไปเที่ยวกินข้าว
จริงๆเราไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันแล้วก็ชอบแนวอาหารคล้ายๆกันอย่างเงี้ยค่ะเวลาแบบมีร้านอาหารน่าสนใจโยไม่โยชวนไปเก๊ก็จะชวนไปบ้างอย่างเงี้ยก็เลยจะเป็นกิจกรรมกินข้าวไปเดินช้อปปิ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็คือเหมือนแบบเห็นอะไรที่ชอบแล้วก็คิดถึงกันและกัน
จริงๆเห็นพร้อมกัน
ใช่เห็นเห็นส่ง DM เห็นส่ง DM หรือบางทีแบบโยไปนี่กันแล้วก็ไปเลย
เห็นพร้อมกัน ใช่ ใช่
เคยมีแบบว่าส่งรถให้กันแล้วแบบเป็นร้านเดียวกันหรือว่าเป็นกิจกรรมเดียวกัน
บ่อยอันนี้บ่อยบ่อย
บ่อยบ่อยมาก
บ่อยค่ะ
อะไรประมาณนั้น
ใช่มันบังเอิญตรงที่ว่าแบบว่าช่วงที่เรารู้จักกันนะคะเราก็ ตกใจในความแบบว่าชอบแบบเดียวกันแบบ
อืม
playlist เพลงอะไรอย่างเงี้ยยังเป็นเพลงเดียวกันเลยอ่ะก็เลยแบบว่าเออสนิทกันได้ไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่
รู้สึกว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์เหมือนกันอะไรแบบนี้
ใช่
ใช่ใช่
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ฝากซีรีส์หน่อยว่าจะ on ใกล้ๆนี้ยัง
อ๋อ
ค่ะก็จริงๆซีรีส์นะคะสามารถติดตาม ใช่แบบว่าต้นปีนี้ค่ะซีรีส์ Dangerous Love
รักอันตราย
The Series
อ่ะเอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้ลูก
อ่ะ โทษที
ค่ะ Dangerous Love นะคะ The Series รักอันตรายค่ะภายในปีนี้ค่ะต้นปีนี้ค่ะ
อ่ะให้ฝากคู่เราหน่อยอ้อนแฟนๆให้แบบมาติดตามคู่เราอะไรอย่างเงี้ยผ่านโซเชียลมีเดีย
ก็ ของโยก็ Instagram โยโกะนะคะ
ค่ะของ Grace Instagram @galaxygrace ค่ะ
ฝากเกณโยโกะไว้ด้วยนะคะ
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ